ทอร์นาโดมาระวังระวังระวัง
อันนี้ไง พวกขึ้นข้างบนเป็นไงล่ะ
รู้สึก
อุ้ยตายหมดเกลี้ยงอ่ะ เกลี้ยงเลย
คนรอดต้อง
เกลี้ยง
คนรอดต้องมีผมอุ้ยสวัสดีพี่
โอ้โหพี่ระดับไหนแล้วน้อง พี่รุ่นใหญ่แล้ว
พี่ดูเป็นเอ้ยผมเห็น
อุ๊ย
อุ้ยพี่
พี่แล้ว ดูเป็น professional มาก
พี่ตก
ตกซะงั้นพี่นึกว่ามันเป็นสเต็ปพี่จะไอ้นี้
ไม่ มันจะยืนไม่ได้
โอ้โหเซ็งเลยอะ
ตรงริมริมมันจะยืนไม่ได้
<laughs>
เลือดน้อยกดฮาคิหลบเอา
โอ้ด่านนี้สึนามิหรือเปล่า
อะไรอะขึ้นมาฟ้าผ่าแน่
ไม่ มันจะสุ่มให้มันจะสุ่มให้พี่
ไม่รู้เห็นเมฆมาแล้ว ไม่รู้ละแอบตรงนี้ละ
เห็นเมฆมา
ไม่รู้
เข้าได้ไหม
แอบใน
แต่ขอเข้า
บ้าน
บ้านก่อน
ขึ้นรถ
อุ้ยนั่งแป๊บ
นี่ผม
อุ้ยนั่งชิวๆ
เข้าใน
นั่งชิ
นี่ไง
รถสีเทาก่อนดีกว่า
วๆอยู่หน้าบ้านใครเลย
เนี่ยเข้าไปในนี้
ผม อยู่แถวข้างๆเนี่ยเพราะว่า
อะไร
ผมอาจจะได้
ถ้าสึนามิมานะ
พี่ว่าฟ้าผ่า
ถ้าฝนตก ฟ้าผ่าหรือ อย่าพูดดิผมกลัวฟ้าผ่า ผมเป็นคนไงไม่รู้อ่ะผมเป็นคนไม่ชอบฟ้าผ่าเท่าไหร่
หาน้ำขึ้นเหรอ
ระวัง
ทอร์นาโด
โอ้ทอร์นาโด
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดก็ไม่อยู่แล้วในบ้าน
อุ้ย มาอีกแล้ว พี่นี่คือแล้วเราแก้ตัวของพี่
พี่ออกบ้านก่อน คนจริงวิ่งหนีเอา
อุ้ยพี่ตามหลังมาด้วยตามหลังมาด้วย
เอ้ยวิ่ง
คนจริงกระโดดเกาะ
คนจริงคนจริงวิ่งรอบเกาะ
โอ้โหคนจริงคนจริง
อุ้ย
คนจริงนอนละ
ปิวแล้ว หัวหายไปแล้ว
แต่ยังไม่ตายครับ
อุ้ยพี่
แค่หัวหลุด
พี่
หัวหายทั้งคู่เลย
พี่หัวพี่หาย
คู่เลย
หัวพี่หาย
หายทั้งคู่เลย
หน้ากากพี่หายไปเรียวอ่ะ
อืม
ก่อนเฮ้ย
หน้ากาก
พี่เขาเปิดหน้าพี่เขาเปิดหน้า
หน้ากากผี
น่ะพี่บอกไว้คนในดิสสิเนี่ยพี่เปิดหน้าละ
นี่คือวิธีเปิดหน้าเหรอ
เนี่ยใครแอบในบ้านเนี่ย
เนี่ย พี่เปิดหน้า
อยู่บ้านไม่ปลอดภัย
ไม่รู้ละพี่วิ่ง
เฮ้ยมาดิมาดิผมห้าวแค่ไหนอะไปเต้นไปเต้นด้วย
จริง
ตื้อ เต้นเต้น
หัวโล้นเลยหัวโล้นทั้งหัวร้อนหมดเลย
นี่
เต้นครับเต้น
หัวโล้นหัวโล้น
ท่าฟรีครับไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่เกิด
ไม่มีท่าเต้นเหมือนกัน <coughs>
ไม่มีท่าเสียเงินเลยอะ
มีแต่ท่าฟรีอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
พี่ยืนเงี้ย พี่ไม่ขยับพายุก็ต้องหลบพี่ไม่ใช่พี่หลบพายุ
อุ้ยอุ้ยพี่ทำไมพี่ไม่มีเลือดลดเลยเหรอ
เอรอด
โอ้ดับไหนแล้วพี่กดฮาคิสิ
ได้
อืม ผมไม่มีฮาคิพี่ตังค์ไม่พอซื้อฮาคิไม่ได้
พี่กดฮาคิสังเกต
ใช่เกมนี้มีฮาคิสังเกต
อ่ะ ดังฮะ
เกมนี้มีฮาคิหลบหลีกแบบหลบได้
ฮะ ผมเล่นมา1 สัปดาห์ผมยังไม่รู้เลย
นายเล่นไม่เป็นไง
เออไม่มีความเป็น
อุ้ย
เห็นไหม
professional
อุ้ย แรงเลย <chuckles>
ต้องรีตัวไหมไม่มีหัวไม่จำเป็นครับ
เอ้ย
ไม่อะไร <laughs> แล้วหัวโล้นๆนี่เลย
ไม่ พี่ ถ้าพี่รู้ตัวก็คือพี่ไปอยู่ล็อบบี้เลย
ไปเรียนกันดีกว่า
พี่ไม่รี
เฮ้ย
ต่อให้เหลือขาข้างเดียวพี่ก็ไม่รี
ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะรออยู่ตรงนี้ คนจริงเขารออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมขึ้นชั้นบน
<laughs> พายุอีกแล้ว
อ้ายเจ็บขา
ใช่เหรอพี่
เนี่ยฟ้ามันมืดครึ้มอ่ะ
คน
ไม่ฟ้าผ่าก็ฝนตกอ่ะ
ถ้าฟ้าผ่าก็ต้องอยู่ในอาคารใช่ไหม
ถ้าฟ้าผ่านี่
มีแบบน้ำกรดจำได้จำไม่ผิดมีน้ำกรดด้วย
ฟ้าผ่านี่ต้องรู้ก่อน อะไรเนี่ยรัน
ใช่ไหม
BTS
มีน้ำกรดด้วย
ใช่เนี่ยรัน ใช่ใช่ใช่มีน้ำกรดก็คือฝนตก สายฟ้าอุ้ยพายุสายฟ้า
โอ้สายฟ้า
อยู่ที่โล่งหรือที่สูง โอ้โหไปละอยู่ในบ้านดีรออะไรล่ะ เอ้ยแต่ก็ต้องหลบหลีกด้วยนะบางทีของมันตกลงมา จูกับจู อุ้ยมีคนมีศพคนอุ้ย
คนจริงคนจริงไม่ต้องหลบ ฟ้าผ่าต้องหลบพี่สิ
ใช่
พี่ยืนกลางลานโล่งๆเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายเลย
พี่อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ผมคิดว่าพี่ตาย
นี่ไง หาว่าพี่อยู่ไหนเหรอ
พี่ตายแน่ พี่ตายแน่
ไหนพี่อยู่ไหนเนี่ย หาพี่ไม่เจอ
เนี่ยอยู่พี่อยู่กลางแจ้งเลย
นี่ไง
เต้นด้วย
อุ้ยเปิดหาคิดสังเกตครับ
ชี้กัน
ผมหลบได้20 ครั้งมากกว่าบอกพุทธอุ้ย
พี่เชื่อว่าฟ้าจะไม่ผ่าที่เดิม ยืนเลย
อุ้ยขึ้นไปยืนด้วย ต้องเต้นหน่อยละ ห้าวครับห้าวหุงข้าวยังไม่เป็น
ชิวเลย
ฟ้าต้องหลบพี่สิ รุ่นใหญ่ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละน้องต้นกล้าสวย โดนแน่
มันต้องตรงนี้พี่มันต้องนี้
ออกไปมั่งดีกว่าเออ
คนจริงต้องออกสิมีแต่คนนูบเท่านั้นแหละที่อยู่ข้าง
ออกแล้วเอ้า
เอ้ยรอด
ใน
น้ำท่วมขึ้นไปที่สูงสูงอุ้ยไวดิ
ไปด่าน้ำท่วมไปเลยด่าน้ำท่วม
เนอะตรงเนอะสูงสูง
ไม่ทันแล้วสิ
พี่ขึ้นที่สูงพี่มานี่พี่
พี่ต้องขึ้นที่สูงแบบสูงมาก
พี่เร็ว น้ำท่วม
รุ่นใหญ่ปีนอย่างเงี้ยรุ่นใหญ่ปีนงี้สิ
ๆน้ำท่วมน้ำท่วมกำลังกลับมา
โอ้ใครไป จราจรติดขัดพี่ จราจรติดขัด
อืมอุ้ยน้ำมันมาเร็ว อุ้ยพี่
นี่ด่า
ตรงนั้นนะพี่
ไม่รู้อ่ะสูงเกินไม่อยากขึ้น
พี่ขึ้นมาเร็ว พี่ขึ้นมาเร็ว โอเคไปพี่
เฮ้ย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 
โอ้โหท่วมกัน
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
หล่น
หมดเลย
อ่าอุ้ยหัวหลุดหัวหลุดวิชาแยกร่าง วิชาแยกร่างกลับมาล็อบบี้
ราคา โอ้โห
ผมบอกเลย
เอาที่สูงๆแล้วถล่มมา
เออ
แล้วผมบอกแล้วว่าด่า
เขาบอกให้ไปที่สูงสูง
น้ำท่วมมันยากเกมนี้ผมเคยเล่น
แต่ตายหมดเลยนะน่ะ
เล่นมัน
นะเมื่อกี้ใช้วิชาแยกล่างแยกส่วน
แต่นี่ผมเคยเล่น เคย
แบบ
ผมเคยเล่น
อุ้ย
โอ้ยมีคนรอด
เป็นปีแล้ว
อุ้ยเคยรอดอ่ะ
ด้วยเหรอ
รอดได้ไงวะ
อุ้ยเขารอดด้วย รอดคนเดียวตึงชาติเขารอดได้ไงอ่ะ
พี่ชอบ
คนจริงเติมเอาว่างั้นเถอะ
<laughs>
เติมเอา
นี่คนจริงเหมือนกัน ปีนเอา <laughs> คนจริงก็ปีนเอา
อุ้ยลาวาพี่ ลาวามันจะแบบปะทุออกมาอุ้ยไม่ใช่ลาวาภูเขาไฟ ผมเห็นภูเขาไฟก็รู้เลยเอ้ยพี่
โอ้โห
พี่
โอ้
ผมไปเห็นมาเขาบอกคนจริงต้องทำแบบนี้พี่ไปดูหลังบ้านนะ
พี่หลบสิ
เดี๋ยวพี่ไปดูหลังบ้าน
โหพี่ก็อยาก
จากการเดา
มันจะ
ไปนะ
น่าจะ
มีผม
ปีนภูเขาไฟแน่เลย
มันต้องปีนภูเขาไฟเออแบบคนนั้นเลย เออปีนภูเขาไฟอ่ะ
ว่าแล้ว ไป
แล้วเขาไปปีนได้ไง
คนจริงเขาต้องปีนภูเขาไฟกัน
ถึงเหรอ
เดินลุยน้ำเลย
โดยลุยน้ำได้เหรอ
ดูเดินเดิน
นี่ตามมานะ
เดินเดินแล้วก็แบบกระโดดอ่ะ
คนจริงปีนภูเขาไฟ
เต็มแอคก่อน
โอ้โหเต็มหัวเลยเ
อุ้ย
แตก
ป็นไงล่ะ
อุ้ย
แตกเลย
อ้าว
คนจริงปีนภูเขาไฟ
ตายเลย
น่า มันน่าจะจริงเกินนะพี่
แล้ว แล้วคนสอนก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันเมื่อกี้เห็น
คนสอดคือตายแล้วนะ
เอ้ยเนี่ยพี่มาดูนะไอ้ด่านเนี่ยปิดคลิปได้โคตรเท่อะ
ไปยืนดูตรงนี้แหละ
มันเออมันมีที่ยืนตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปอ่ะ
นี่ มันต้องอย่างนี้แล้ว ฟ้าผ่าด้วยคนจริง คนจริงต้องไปยืนกันแบบที่งั้นอะ
นี่ไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดโอ๊ย
อยู่อีก เสาหนึ่งดีกว่า
ขยับมาหน่อยดิ
พี่คลิปแล้วผมติดพี่
ถอยได้ไหม
ออกไม่ได้ ถอยไม่ได้
ถอยไม่ได้ คนจริงเซ็งเลยอะ
ใช่ติดละ สิงเลย
น้องเป๊กอยู่ไหน
อยู่ตรงป้ายเห็นตรงนี้ไหม รูปดาว
โอ้ยขึ้นไปได้ไงอะ
มีความสามารถไงพี่เวียนไง
ผมกด อยู่ในบ้าน
ไปเลย
อ๋อพี่ต้องอยู่ในบ้านพี่ไปอยู่ในบ้านเอ้ย
ไม่อยู่
เฮ้ยไม่น่าขึ้นเล่นเลย
ตรงนี้พี่โดนนะ
ไม่อยู่คนจริงไม่ต้องอยู่ คนจริงแอบแค่นี้ก็พอ
เนี่ยคนจริงไม่ต้องอยู่เนี่ย
ผมอยู่ใต้นี้ดีกว่า
ผมเกาะชิงช้าสวรรค์อยู่เนี่ย
แต่ชิงฟ้าสวรรค์เริ่มพังแล้วนะ
ชิงช้าผมว่าชิงช้าสวรรค์แตก
อ้าว
แตกแน่นอน หลังคาบ้านพังหมดแล้ว
เสาแตกแน่
มีแค่คน
ไม่นะอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกตอนนี้
โอ้โห
ผม
เสาเริ่มละลายละ
อยากรอดอยู่ อุ้ยโอ้โห ผมกองแงงแงงแงงอยู่วันเนี้ย
พี่มุดเข้าไปด้วยไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวจะพังละ พี่ว่าชิงช้าสวรรค์เราต้องพังแน่นอน
ผมจะขยับเข้าไป
ต้องล้มอ่ะ
ใช่ มันต้องล้มอุ้ยนู่บลูเบอร์
เฮ้ย ไอ้
เรียบร้อยไปแล้ว
รี่อยู่ ล้อไปแล้วอ่ะล้อจักรยานไปแล้ว
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่
ไม่ใจเลย
ไม่รอดแน่อุ้ยเหลือเหลาเดียวเลย
โอ้โหเหลือค้างเดียว
อุ้ย อุ้ย
เหลาเดียวแล้วนะ
วงการคนจริงเราไม่ขยับ
ใช่คนจริงเราไม่ขยับเพราะเราขยับไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเกิดหล่นลงมานี่พี่ตายเลยนะที่สูงอ่ะ
โอ้โห ความตายเราจะกลัวอะไร
อืม
ก่อนตายพี่ได้เส้นหย่อน้องต้นกล้าแล้วเนี่ย เส้นหยออยู่ข้างหลัง เรียบร้อยเส้นหยอ
อุ้ย
ร้อย
แต่รอด
อุ้ยอุ้ยรอดรอด
อุ้ย
รอด
เฉียดฉิว
อ้าวผมไม่รอด ผมไม่รอด
งานจริง
ผมไม่รอดได้ไงผมตายพี่สุดท้ายพี่
โดนเส้นหย่อตายไง
ๆตั้งตายดูท่าแล้ว
คนจริงโดนเส้นหย่อ
ผม ไออันนี้ ผมขาดวิเดียวอ่ะ
แล้วไม่คนนั้นไปยืนอยู่คนเดียวน่ะ อ๋อเป็นฉาก
ไหนอ่ะ
ทำลายไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยแบบ
เดี๋ยวผมไปโชว์ด่านนี้เดี๋ยวผมโชว์ขี่รถ
ขี่คอป
เครื่องบิน
ขออนุญาต
คนขี่คอปคนขี่ไปแล้วอะคอปเตอร์คอปเตอร์ของเราอะ
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลยอะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ทุกคนแย่งคอปเตอร์ไปหมดแล้วรถถังก็โดน เหลืออะไรให้คนจริงมั่ง
นี่พี่มาเอารถถังไหมพี่ เนี่ย
เหลืออะไรให้คนจริงมั่ง
เดี๋ยวอ้า อย่ามาชนผม เดี๋ยวผมจองรถถังให้เนี่ย
คนจริงเหลือแค่เสาอะ
ไม่
นี่งานชนกันชนดู
ชน อืม
นี่คนจริง
อืม
ไง รถถัง อยู่ไหนเนี่ย
บนเสาอุ้ยคนจริงตกเสาตาย เรียบร้อย
ทุเรศอีกแล้วตายทุเรศ
ฮะ
<laughs> คน
มากพี่
ไม่รู้เหมือน
พี่ว่า น้องเป็กต้องโดนเศษอะไรกระเด็นใส่พี่ดูละ
เล่นวอลเล่เล่นวอลเล่
เพราะผมไม่ผมว่าผมมีวิชาพุทธังบังกาทั้ง
ผมเล่นวอลเล่ครับเล่นวอลเล่เออคือ
อุ้ย
ส่วน
ก่อน
เกือบ
น้องต้นกล้าเนี่ยถ้าเกาะ
เป็นทีม อุ้ย
เกือบ
เน็ตนี้จะโดน
อุ้ยแป๊บ ดู
อัน
โอ้โห
ร่มสิ
พลาด
โอ้โหหัวหลุดคนเดียวเลย คนจริงหัวกระเด็น
เมื่อกี้ผมโดนเฉียดพี่
โอ้พี่เต็มหลังเลยเมื่อกี้
อุ้ย
ไปละ
อุ้ยหัวบินหัวบิน คนจริงก็หัวบิน
ก็เห็นน้องเล่นวอลเล่กันไม่มีลูกวอลเล่พี่เลยเอาหัวให้เป็นลูกวอลเล่ให้ไง
<laughs> ไม่ มันต้องวิ่งจริงสิ
ถึงข้างบนละ
อุ้ย มาข้างบนแหละ
แต่พี่
เลือดยอ
อยากกดเชือกเนี้ยกดยังไงอะ
กดอะไร
เนี่ย
เชือกไหนอ่ะ
ปีนหัวพี่ขึ้นไปเลย
ก็กด
มีเชือกอยู่ข้างบนเนี้ย
อ่ะ
ปีนหัวขึ้นไป
ก่อไฟระเบิดไม่ถึงอ่ะ
โดดเลย เดี๋ยวพี่ รู้แล้วว่าพี่จะต้องอยู่ตรงไหน
มัน
แล้วเราจะไต่เชือกได้ไหม หรือว่ากดไปแล้วตก
น่าจะใส่ได้มั้ง โอ้ยหาที่หลบครับหาที่หลบ คนจริงเขาหลบกัน ไม่น่าใช่ละ โอ้ย น้อง หาไม้ไม่เจอ
เดี๋ยวผมขึ้นไปหา
ไม่
พี่อยากไต่เชือกอะแต่พี่ว่าตกตายแน่เลย
พี่ก็ลองดูสิ
คือไต่ขึ้นนะน่าจะไต่ได้แต่ไต่ลงอะ
ผมใส่ให้ดูแล้ว
เจอใหม่ละ ว่าไม่เจอใหม่ละ
แต่พี่ว่าตกอะ
เดี๋ยวคุยไม่ได้ยิน
โอ้ได้อยู่
เอ้า
อ้าวตกไปคนนึงโทษทีครับตูดพี่ชนเหรอ
เที่ยวขาว่าเหยียบหน้า ไปเลย
พลังตัวของพี่
ไปเลย
อืม
มีพลังอะไรกล้าตาย ชนฉันยอมบนดาดฟ้า
จึ๊บ
เดี๋ยวคนดัด
เดี๋ยวไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวไม่ถึงกระโดดสักเดี๋ยวก็เลยอ่ะ ก็สะท้อน
ขี่รถชนรถชนชน
เฮ้ยมันมีแมคโครว่างอยู่อันนึงลงไปเอาดีกว่า สึนามิขึ้นที่สูงโอเคเดี๋ยวขึ้นเอง
นี่นี่นี่
รีบขึ้นเลย
นี่นี่อ๋อ
รีบขึ้นเลย
โอ้มีคนผลักให้โอ้โหสุดอะ
รีบขึ้นเลย โอ้ไม่ขึ้นไม่ได้
โอ้คว่ำแล้ว อะไรวะคว่ำ
ขึ้นไม่ได้อะ ฮะขึ้นไม่ได้
พี่ว่า
ต้องปากลัวขึ้นไป
พี่ชอบ
ถ้าสูงไปมันจะถล่มไหม
ก็คงจะ
สรุป
มั้ง นะเฮ้ยโอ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 ้ย
อยู่ประมาณนี้กำลังดีเอ้ยว่ามันเตี้ยไปว่ะ
ปึ๊บ โอเคโอ้ยขึ้นไม่ได้อะ
โอเคไม่ถล่ม
โอเค โอ้ย
ไปแล้วโอเค
โอ้ย
โอ้ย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 
คนผลักอุ้ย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 
รอด
รอดครับรอด จะมาไหมจะมาอีกไหม จะมาอีกไหมจะมาหรือเปล่า
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเบื่อเหลือเกินเพราะว่าเก่งเกินไป
ใครเก่งอะพี่
พี่นี่แหละ
<laughs>
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเจ๊
อ่ะนึกว่าพี่ปิดคลิปไปแล้ว
มายังเล่นต่อ
อ้าวก็พี่ไปแล้ว
<laughs> ตัดกันตาเหลือกเลยเนี่ยอัดเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย